สพฐ.เร่งทำข้อมูลโรงเรียนคุณภาพของชุมชนและโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองเสนอครม.ภายในเดือนมกราคมนี้ ดร.อัมพร พีนสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวภายหลังการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าที่ประชุมได้มีการหารือถึงเรื่องการจัดตั้งคำของงบประมาณเพื่อขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชนโดยโครงการนี้จะต่อยอดจากโครงการโรงเรียนดีประจำตำบลและโครงการโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองให้เป็นรูปธรรมทั่วทั้งประเทศโดยแต่ละจังหวัดจะต้องทำงานในเชิงระบบร่วมกันระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ตั้งแต่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรือกสจ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องไปออกแบบร่วมกันเพื่อที่จะทำให้คุณภาพการศึกษามีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันลดความเหลื่อมล้ำอย่างแท้จริงรวมทั้งจะต้องจัดทำข้อมูลว่าโรงเรียนคุณภาพของชุมชนที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาและโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองในแต่ละพื้นที่ควรจะมีกี่โรงเพื่อที่จะนำข้อมูลดังกล่าวมาจัดทำแผนดำเนินการให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในเดือนมกราคมนี้และแผนดังกล่าวจะใช้ในการเสนอขอรับจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย เลขาธิการกพฐ.กล่าวว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเราได้ทราบความต้องการปัญหาจากทุกภาคส่วนว่าเด็กมัธยมศึกษามีความคาดหวังและต้องการที่จะเปิดพื้นที่ต่างๆให้พวกเขาได้แสดงออกในเรื่องของความคิดเห็นต่อการจัดการเรียนการสอนการวัดประเมินผลและการใช้ชีวิตในโรงเรียนดังนั้นตนจึงได้เชิญผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้ง สี่สิบสอง เขตทั่วประเทศมาหารือรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงมอบนโยบายในการจัดการเรียนนี้เพื่อกำหนดกรอบแนวปฏิบัติที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมในระดับประเทศร่วมกันเพราะตนอยากเห็นภาพโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศได้เปิดเวทีสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนได้มีโอกาสแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ต่อการใช้สิทธิ์หน้าที่บนพื้นฐานความรับผิดชอบและจะหารือถึงการสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นภายในโรงเรียนด้วย และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ